ไปทำงานก่อนนะ นะ น้องปรางพ่อขอไปทำงานก่อนได้ไหมคะ บายไหนกอดกันก่อน อืม kiss kiss จุ๊บด้วย อุ้ย จุ๊บจุ๊บ อืม เบาๆ <laughs> โอเค พ่อไปทำงานแล้วนะ ไม่เอาอะไรอ่ะ พ่อไปทำงานก่อนได้ไหม
ไม่เอา
ไม่เอา แต่พ่อต้องไปทำงานหาตังมานะ
ไม่เอา
ไม่เอา แล้วใครจะหาตังมาล่ะลูก
ตังมา
ปางจะไปหาเหรอ ปางจะออกไปหาตังแทนพ่อเหรอ อุ๊ย ดีงามไปเลยลูก <laughs> จะออกไปทำงานแล้วเหรอ เดี๋ยวคืนนี้พ่อกลับมา เดี๋ยวเจอกันคืนนี้โอเค พ่อไปทำงานก่อนนะ หืม
แม่แม่
จะไปหาแม่แม่เหรอไปสิ แต่เดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนนะ โอเคนะ โอเค บาย บายบาย <laughs>